สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไทยมันโคครับ นี่ก็ พามาดูนะครับรถใต้ดิน เป็นรถใต้ดินเล็กครับ จาก อู่ช่างอ่ำ พิจิตรนะ นี่ครับ ก็ตัวนี้เป็น เครื่อง คูโบต้าร้อยห้าแรงนะ ช่วงล่างครับเขาเขาจะเป็น ล้อแท็กยางนะ เป็นแบบอ ของรถ รถเกี่ยวคูโบต้านะเป็นล้อแท็กยาง ตัวเดินก็จะเป็นของรถเกี่ยว นี่ก็ใส่โรลเลอร์มาเนี่ยตัวล่างเขา หกลูก ช่วงล่างก็สร้างใหม่แล้วโอ้ช่างอ่ำ คันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ของอู่เลยนะ ตัวใหญ่ของอู่เลยร้อยห้าแรงครับ นี่ก็ คันนี้ก็เป็นรถของ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ธีรวัฒน์และผู้ใหญ่โจนะ ก็ เป็นตัวรถเปล่านะครับแล้วก็เราก็ มีหางต่างหาก เดี๋ยวพาไปดูหางที่ทางผู้ใหญ่เขา สั่งมา คู่กับรถคันนี้ครับ ส่วนหางก็จะเป็นที่ทางผู้ใหญ่เขาสั่งมาจะเป็น หางจากเอ่อ อะไรนะโรงกลึง โรงกลึงโคกหินตั้งแท็กเตอร์ เป็นหางสองเมตรยี่สิบครับ สองเมตรยี่สิบ ไมโรตารี่ เจ็ดมิลครับ สิบสองเขียงนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเฟืองใหญ่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น โซ่ตั้งโซ่แบบอัตโนมัตินะครับ ฝาก็จะเป็น สี่เสาค้ำ รุ่นไหนรุ่น เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสอง สองเมตรยี่สิบ เนี่ยเราจับคู่กัน จับคู่กับรถปั่นนะรถปั่นจาก พิจิตรครับ นี่กำลังไล่รถอยู่ครับผู้ใหญ่ เดี๋ยวเรา จะเอารถออกไปทดลองครับ เดี๋ยวไปดูตอน ปั่นที่นากันดีกว่า